ครับสวัสดีครับ วันนี้เกษตรฟาร์มสุขวันหยุดนะครับได้มาแนะนำการเพาะเมล็ดนะครับ เมล็ดอินทผลัมนะครับ ซึ่งมีการสรรหาสายพันธุ์มาแล้วนะครับ สายพันธุ์ที่สรรหามานี้นะครับ ก็ไปนำมาจากสวนที่เขามีการพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วนะครับ บางทีนะครับ บางสวนนะครับเขาขาย ลูกละ เมล็ดละห้าร้อยนะครับ เมล็ดละ ร้อยหนึ่งร้อยบาทก็มีนะครับ นี่ครับลักษณะเมล็ดอินทผลัมนะครับ อันนี้นะครับแต่ว่าที่ผมสรรหามานี้นะครับก็คือ ไปเอาจากสวนที่ เขา ได้ลงปลูกแล้วนะครับได้มาโดยบังเอิญแล้วลงปลูกแล้วนะครับ เห็นว่านะครับได้ต้น แม่ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้นตัวเมีย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แต่ละต้นนั้นออกมาดีนะครับแต่ละต้นแต่รสชาติไม่เหมือนกันแต่ว่า รสชาตินั้นออกมาดีนะครับออกมาดีก็คือหวานแล้วก็ลูกใหญ่แล้วก็ เนื้อสัมผัสดีนะครับแล้วก็ ผิวสวยนะครับรสชาติหวานนะครับก็เลย นำมาปลูกแล้วก็โดยบังเอิญอีกแล้วครับผมได้ซื้อมาจากหลายสวน แล้วก็มาชิมดูนะครับตอนที่เขาขายราคาแพงๆนะครับก็กิโลละพันสองพัน สามพันห้าพันนะครับกิโลละหมื่นก็มีนะครับที่เขาซื้อมาที่เขาขายมานะครับก็ ปรากฏว่ามันรสชาติคล้ายๆกันกับสวนนี้นะครับก็เลย ถามว่า ไปถามว่า สวนแต่ละสวนได้พันธุ์มาจากไงนะครับก็ทำให้ทราบว่าได้มาจากแหล่งเดียวกันนะครับซึ่งแหล่งตัวนั้นนะครับก็ ทำให้เชื่อมั่นว่า เขาก็มีการพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วมีการคัดเลือกสายพันธุ์มาแล้วนะครับ ก็ได้นำมาเพาะนะครับนำมาเพาะแล้วก็คิดว่า เมื่อเพาะแล้วจะได้ทำให้ได้ผลออกมาดีนะครับ สำหรับได้มาทีแรกๆนะครับเราก็ต้องมา นำเมล็ดนั้นนะครับมาแช่น้ำนะครับล้างเมล็ดออกเอ้ยล้างเยื่อหุ้มเมล็ดออกนะครับลักษณะอย่างนี้ครับเมล็ดอินทผลัมนะครับลูกไม่ใหญ่นะครับ ครับลูกไม่ใหญ่นะครับอย่างนี้นะครับ อ่านะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ ด้านด้านนี้จะเป็นด้าน ด้านที่มีปุ่มออกมานะครับเป็นปุ่มจะแทงรากออกมาอย่างนี้นะครับตรงนี้นะครับแทงรากออกมาอย่างนี้นะครับ แทงรากออกมาตรงนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยแทงรากมาตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นด้านด้านหงายมันนะครับด้านหงาย นะครับ ก็ล้างออกแล้วนะครับ ล้างออกแล้วก็ผึ่งให้แห้ง สักประมาณ หกชั่วโมงนะครับผึ่งในที่ร่มให้แห้งประมาณสักหกชั่วโมง แล้วก็ ตากไว้ให้แห้งสักนิดนึงนะครับแล้วก็นำมาแช่น้ำอีกแล้วก็เอาลงใส่ ทีนี้จะ ทำการเพาะแบบ ควบแน่นนะครับควบแน่น ควบแน่นก็คือเรา ใส่ไว้ในตลับอย่างนี้ตลับที่ป้องกันความชื้นออกนะครับ ก็มีการ เอาขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้วครับขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้วก็มากระจายอย่างนี้นะครับ ครับกระจายอย่างนี้นะครับ กระจายกระจายทั่ว ทั่วทัพเปอร์แวร์นี้นะครับ ทัพเปอร์แวร์นี้นะครับ กระจายทั่วๆนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็เอา เมล็ดนั้นนะครับ เมล็ดนั้นมาวางอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เมล็ดก็จะมาวางอย่างนี้นะครับ ก็กระจายไปเลยครับ กระจายไป กระจายไปแล้ว จะคว่ำจะหงายก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเห็นว่าบางคนนะครับ เห็นว่าบางคน อบอกว่าใช้วิธีเหมือนลูกตาลนะครับ ผมตกลงมาแล้วถ้ามันหงายก็จะงอกเป็นตัวเมีย ถ้ามันคว่ำก็จะเป็นตัวผู้นะครับ อันนี้มีการทดลองแล้วแต่ผมแต่ผมว่านะครับ ทฤษฎีอย่างนั้นมันเป็นการทดลองแล้วก็เป็นการคาดหวังแล้วก็ ไม่เห็นมีการนำมาต่อยอดอีกนะครับ ผมเห็นว่าจะคว่ำจะหงาย โอกาสที่จะเป็นตัวผู้ตัวเมีย มันมีมาอยู่แล้วในเมล็ดของมันมี ดี เอ็น เอ นะครับมียีนใน เมล็ดในเมล็ดของมันมาอยู่แล้วนะครับ การจะเป็นตัวผู้มากเมล็ดไหนจะเป็นตัวผู้มากนะครับมันขึ้นอยู่กับต้นแม่แล้วก็ต้นพ่อพันธุ์ที่เขานำมาผสมนะครับ บางทีนะครับ ต้นพันธุ์ดีๆก็จะทำให้มีต้นแม่สูงมีต้นตัวเมียสูงนะครับ นะครับ ขึ้นอยู่กับการปฏิสนธิตอนตั้งแต่ทีแรกนะครับสำหรับสวนนี้นะครับเขาว่าเขาได้เปอร์เซ็นต์ตัวเมียประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็คิดว่า รุ่นลูกของของมันนะครับรุ่นลูกของเขาเนี่ย ก็จะได้ไม่ต่างกันนะครับแล้วก็มีรสชาติไม่ต่างกัน นะครับไม่มีรส ฝาดนะครับคนไทยไม่ชอบฝาดนะครับ ก็วางกระจายอย่างนี้นะครับวางกระจายอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ อ่า ไม่พอก็ใส่อีกนะครับใส่ที่ลงนะครับ ใส่ไปใส่ไปเลยฮะกระจายกระจายไปเลยนะครับกระจายไปเลยนะครับ แล้วก็เอาขุยมะพร้าวมาใส่อีกนะครับ ครับขุยมะพร้าวมาโรยนะครับโรยอย่างนี้นะครับโรย โรยทับนะครับเพื่อป้องกันความชื้นนะครับทับไว้นะครับไม่ให้ เสร็จแล้วก็เอาฝาปิดเลยนะครับ ฝาปิดเลยนะครับฝาปิดเลย อ่าฝาปิดแล้วนะครับฝาปิดอย่างนี้นะครับ ปิดให้สนิทเลยนะครับปิดให้สนิทเลยนะครับปิดให้สนิทแล้วก็อันนี้ความชื้นจะไม่ออกจนไม่มั่นใจว่าความชื้นจะไม่ออกความชื้นจะอยู่ในนี้นะครับแล้วก็เมล็ดก็จะมีการปฏิมีการงอกอยู่ในนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือเอาถุงพลาสติกมาหุ้มแล้วก็มัดให้แน่นนะครับมัดให้แน่นแล้วก็ไป นำไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสองอาทิตย์ครับสองอาทิตย์สองอาทิตย์เศษๆนะครับ อันนี้จะให้ดูเมล็ดเขาจะงอกออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะงอกออกมาอย่างนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือเพาะไปเหมือนกันนี้นะครับ เพาะไปเหมือนกัน อันนี้ประมาณสองร้อยเมตรนะครับเพาะอย่างนี้นะครับเขาจะดัน งอก งอกออกมาอย่างนี้นะครับงอกออกมาอย่างนี้ครับ งอกออกมาลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเอาตัวใหม่ดูก็ได้ตัวใหม่ตัวนี้อ่าตัวตัวตัวนี้นะครับ อ่าอึ๊บนะครับอ่าดูดูชัดๆนะครับดูชัดอันนี้มันก็จะดันมาเออดึงขึ้นมาครับดึงขึ้นมา เนี่ยครับความยาวก็จะประมาณนี้นะครับสองอาทิตย์นะครับความยาวนี้พอดีพอดีเลยนะครับ ความยาวของรากตัวนี้ก็คือรากของมันนะครับรากนี้ไม่ใช่รากหากินนะครับแต่เป็นราก รากที่ อย่างลงพื้นนะครับอย่างลงพื้นดิน แล้วเขาก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็จะแตกเป็นปุ่มปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มนั้นแล้วซึ่งจะมีรากฝอยออกมานะครับซึ่งจะเป็นช่วงระยะ ในอาทิตย์ที่สามที่สี่เป็นต้นไปนะครับก็จะมีรากฝอยออกมาหากินนะครับ แล้วทีนี้หลังจากนั้นนะครับพอมีรากฝอยแล้วเขาก็จะแตก แทงหน่อขึ้นมานะครับเป็นหน่อเป็นต้นขึ้นมาตรงนี้นะครับตรงที่คอหักหักนี้ประมาณนับจากตัวเมล็ดลงไปนะครับประมาณสัก ครึ่งเซนเอ้ยเซนครึ่งครับเซนครึ่งนะครับประมาณเซนครึ่งก็จะงอกออกมาตรงนี้ ตามที่จุด คอมันงอนี้นะครับตรงนี้นะครับ จะเป็นเป็นงอกแทงสวนขึ้นมานะครับ ลักษณะอย่างนี้แล้วก็พร้อมนะครับ เมื่อได้สองที่กว่าความยาวขนาดนี้ ก็พร้อมที่ลงถุงนะครับ การลงถุงก็คือ อ ต้องใช้ถุงนะครับที่มีขนาดพอเหมาะนะครับเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับว่าใช้ถุงขนาดไหนแล้วก็ผสมดินยังไงนะครับ สำหรับ ถ้าความยาวถ้าพูดถึงตัวนี้ถ้าความยาวถ้าอายุสัก หนึ่งอาทิตย์ หรือว่าไม่ถึงสองอาทิตย์ความยาวมันไม่ถึงขนาดนี้เพาะได้ไหมจะไปลงถุงได้ไหมครับผมเคยเอาไปลงแล้วนะครับปรากฏว่านะครับ รากที่งอกออกมานั้นยังไม่แข็งแรงพอนะครับ อาจจะสู้ความเป็นกรดเป็นด่างในดินซึ่งเราก็อาจจะไม่สามารถวัดได้แน่นอนนะครับก็ ทำให้มันฝ่อไปก็ได้นะครับฝ่อไปแต่ว่า โดยที่ถ้าจะให้มันดีนะครับให้มันดีก็คือรอให้มันยาวแล้วก็รากแข็งแรงขนาดนี้ ยาวขนาดนี้ถึงเอาลงถุงนะครับ ลงถุงยังไงนะครับลงถุงยังไงก็ ถุงนี้ก็จะผสมอย่างนี้นะครับผสม เอาดิน ดินผสมปุ๋ยคอกนะครับอย่างเงี้ย ดินผสมปุ๋ยคอกดินร่วนปนทรายผสมปุ๋ยคอกแล้วก็เศษวัสดุ เศษแกลบดำนะครับ ผสมไปแล้วก็เอาลงถุง แล้วก็ราดด้วยน้ำตาล ราดด้วยกากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลที่ผสม ที่ที่ผสมน้ำนะครับ ราดให้มันเพื่อว่าให้ในระหว่างที่อยู่ในถุงนั้นก็จะทำให้มีสารอาหารกินนะครับมีธาตุอาหารกินนะครับ มีการ เมื่อต้นต้นกล้าแตกออกมาแล้วก็จะทำให้ มีอาหารกินนะครับ การลงถุงก็จะทำโดยการนะครับ ทำอย่างนี้นะครับเอาไม้นะครับ ที่มีไม้นะครับไม้ ครับไม้ทิ่มลงไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมผสมแล้วนะครับแล้วก็เทน้ำไปแล้ว เทกากน้ำตาลไปแล้วนะครับถุงที่ใช้ก็คือ ใช้ถุง ห้า คูณเก้านิ้วนะครับห้าคูณเก้านิ้วก็จะเป็นขนาดพอเหมาะที่เพียงพอสำหรับให้ต้นอินทผลัมเจริญเติบโตนะครับก็ทิ่มลงไปนะครับทิ่มลงไปความยาวนะครับที่ทิ่มลงไปเนี่ยประมาณเท่าๆกับ ต้นรากของอินทผลัมเมื่อกี้เนี่ยครับทิ่มลงไปนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ ทิ่มให้เป็นรูนะครับให้เป็นรูแล้วก็ เอาต้นอินทผลัมนั้นนะครับเอาเอาเม็ดอินทผลัมนั้นที่ ที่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 ดึงขึ้นมาจากงอกนะครับมาหยอดลง สอดลงใส่ถุง ตรงรูนั้นนะครับตรงรูนั้นนะครับให้ได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็กดเลยนะครับกดดินนะฮะกดดินเลยนะครับกดดินครับกดดิน อย่าให้ท่วมเม็ดครับอย่าให้ท่วมเม็ดแล้วก็ให้มันเหลือพื้นที่สัก ให้ตรงคอนี้นะครับให้มัน เหลือไว้สักประมาณเซนหนึ่งนะครับเซนหนึ่ง อ่าก็กดดินให้มัน หนีบให้มันหนีบรากหนีบรากข้างล่างที่เราแยงแยงลงไปนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับการเพาะเมล็ดนะครับแล้วก็ไปวางไว้ในที่ที่ที่แดดรำไรนะครับประมาณสัก สองอาทิตย์สามอาทิตย์มันก็จะมี เขาก็จะเริ่มมีแทงหน่อขึ้นมานะครับแทงหน่อขึ้นมา ครับแทงหน่อขึ้นมาต้นนี้นะครับ อ่าสังเกตนะครับต้น ครับดูให้เห็นชัดๆนะครับดูให้เห็นชัดๆว่า ต้นหน่อที่แทงขึ้นมาอันนี้ผมเพาะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับก็คือลงถุงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ต้นหน่อก็จะแทงขึ้นมาอย่างนี้นะครับเป็นสวนขึ้นมาอย่างนี้สวนจากคอตรงนี้ขึ้นมานะครับนี่ขึ้นมาเร็วเหมือนกันนะครับขึ้นมาเร็วอาทิตย์เดียวเองนะครับ ก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วต่อไปนะครับมันก็จะเติบโต เติบโตไปถึงขนาดนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้ประมาณหนึ่งเดือน ก็จะโตขึ้นมานี้ได้หนึ่งใบนะครับ ได้หนึ่งใบต้นพันธุ์เดียวกันที่ผมเพาะเมื่อ อ่าประมาณสักเดือนที่แล้วประมาณยังไม่ถึงเดือนดีนะครับได้ยาวกว่าขนาดนี้นะครับ แล้วก็นะครับ อ่า ครับ ถ้านานไปกว่านั้นก็จะออกมาอย่างนี้นะครับนานไปกว่านั้นก็จะออกมาเป็นสองใบอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับประมาณเดือน เดือนกว่าครับเนี่ยเดือนกว่านะครับ ตอนนั้นยังใช้ถุงเล็กอยู่นะครับแต่ว่าก็ว่าจะเปลี่ยนถุงนะครับเมื่อเขาเติบโตแล้วก็จะเปลี่ยนถุงก่อนที่นำลงไปปลูกนะครับ ครับต้นนี้เป็น เป็นพันธุ์เดียวกัน เป็นเมล็ดเดียวกัน รุ่นเดียวกันนะเอ่อเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมได้มาจากสวนนี้นะครับ ที่มาเพาะแล้วก็จะออกมาโต ประมาณนี้นะครับ ประมาณผลผลิตปีหก หกห้านะครับ ปีที่แล้ว ผมเพาะลงไปแล้วก็ลงถุงนี้ก็ประมาณเก้าเดือนแปดเดือน แปดเดือนก็ได้เก้าเดือนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วต้องแตกใบขนนกแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวนี้นะครับ มันอยู่ในร่มตลอดแล้วก็ผม ไม่ได้มีเวลาในการที่จะนำไปเปลี่ยนถุงแล้วก็เอาไปไว้ในที่แจ้งที่ให้มันแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อินทผลัมนี้ต้องการแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า เขาได้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอายุแปดเดือนก็จะแตกใบขนนกออกมาแล้วก็เป็นต้นเหมือนลักษณะต้นอินทผลัมแล้วนะครับต้นโตแล้วนะครับ อันนี้ก็ จะเตรียมกำลังจะเตรียมเปลี่ยนถุงใหม่แล้วก็ไปใส่กลางแดดนะครับต่อไปนะครับ นี่คือเป็นสายพันธุ์เดียวกันที่ผมเพาะตอนนี้ในปีนี้แต่ว่าเป็นรุ่นปีที่แล้วนะครับ ครับสำหรับการเพาะเมล็ดอินทผลัมนะครับก็ มีเท่านี้นะครับหลังจากเพาะเสร็จแล้วก็รอเวลาให้ เขาเจริญเติบโตประมาณสัก แตกใบขนนกประมาณเก้าเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนหรือประมาณปีหนึ่งครับถึงย้ายไปลงปลูกในแปลงนะครับลงปลูกในแปลง ซึ่งผมก็ทยอยปลูกไปแล้วนะครับ เป็นรุ่นต่อรุ่นนะครับ การเพาะเมล็ดอินทผลัมนะครับ สามารถพัฒนาได้นะครับแต่ว่าต้อง คัดเลือกสายพันธุ์เมล็ดพันธุ์ที่เรารู้พ่อรู้แม่ รู้ปู่รู้ย่านะครับนำมาเพาะนะครับ ถึงจะมีการเริ่มต้นพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าก็จะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของอินทผลัมต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ